สวัสดีค่ะนะคะ เลยได้แสดงความคิดเห็นนะคะน้องตู้นะคะ สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีแฟนๆ YouTube แล้วก็เพจนะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้นะคะ โค้ชพินิจก็จะมาแบ่งปันนะคะ3เทคนิคนะคะ ทิ้งอดีตในใจเราค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดเนาะปกติเราใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้ว <laughs> ส่วนมากจะใช้ในเรื่องลบนะคะ7 เดือนที่ผ่านมาเราคุมตัวเองให้อยู่ใน ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มันเห็นผลอะหลายอย่างเนาะปกติเราเป็นคนหนึ่ง เป็นคนค่อนข้างเชื่อง่ายในเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าจะพูดว่าไม่เชื่อก็ไม่ใช่สิเพราะว่าพี่ขายของออนไลน์มาหลายปี พี่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่แล้วค่ะนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพร อะไรบ่อยๆ แล้วก็เห็นผลขอพรองค์พระพิฆเนศเนาะ คือถ้าเราคิดว่าองค์พ่อเป็นคนใจดี เราก็จะใจตัวเราเองนี่แหละก็จะใจดีพอพี่สืบประวัติ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แต่ก่อนพี่จะเรียกพ่อพิฆเนศว่า เรียกองค์นะแต่เขาพระเขาเอิญกันเอิญแล้วเรียกองค์พ่อก็เลยตัวทุกวันนี้ก็เลยเรียกองค์พ่อ ค่ะถ้าเหมือนเราคิดว่าองค์พ่อเราเป็นคนที่คิดว่าองค์พ่อเป็นคนที่ใจดีมาก เป็นองค์ที่แบบเทพที่ใจดี เราตัวเราเองก็เลยเป็นคนที่ใจดีอะนะคะ แล้วไปเรื่องที่มาเรื่องนึงนะคะ อย่างกฎนะคะกฎนี้มันเป็นยังไงเป็นกฎที่ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันเป็นยังไงนะคะเป็นกฎของพระเจ้าค่ะนะคะคือเขาจะเอาข้อเนี้ยคือเอา คำสอนนะพูดง่ายๆของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะนะคะ คือ <coughs> แต่ก่อนเราก็พี่นึกว่าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วอ่ะ <coughs> คือคนที่เขาอยากจะยิ่งใหญ่อ่ะอยากจะประสบความสำเร็จใช้ใจพระพุทธเจ้าคือจะไปถึงเส้นชัยหรือพูดง่ายๆเพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นไหมคุณก็รู้จักประวัติของพระพุทธเจ้าใช่ไหมว่ากว่าท่านจะผ่านอะไรมาน่ะนะคะขนาดมีทุกอย่างนะคะท่านยังบอกว่ามันไม่ใช่ชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริงก็ยังไม่เอาเลยค่ะทรัพย์สมบัติมหาศาลที่พ่อแม่ยกให้ยังไม่อยากได้เห็นไหม มันมีการเกิดกล้ากันแย่งชิงกันพระองค์ก็เลย ตัดสินใจที่ จะหนีออกไปบวชจริงไหมคะนั่นแหละเขาก็เลยเนี่ยเขาเรียกว่ากฎนี้กฎของ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีมานานแล้วกฎจากของจักรวาลเนี่ยค่ะนะคะแต่คนส่วนมาก จะลืมไปว่า ชีวิตคนเราอ่ะจริงๆพระพุทธเจ้าท่านสอนมาให้เป็นแบบนี้แบบนี้นะแต่ลืมไปนะคะลืมไปนะบางทีอ่ะนะเราก็ไม่รู้เราตัวเราคนนึงแหละนะคะที่ เราก็ใช้ชีวิตตามธรรมดาเรื่อยๆเปื่อยไปค่ะ ไม่เคยคิดว่าอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ก็มี ก็ใช่คือเขาเรียกอะไรก็มีความคิดนะว่าอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะมีความคิดว่าอยากจะร่ำรวยเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รู้ว่ากฎแรงดึงดูดเขาใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ติดกับอดีต ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ช่างนะ พี่นิดจะไม่เจาะลึกค่ะนะคะ เหมือนที่ไปเรียนมานะคะไปเรียนรู้ที่มหากาพย์เองเลยก็ได้พี่นิดแค่อยากจะบอกว่า วันนี้อดีตเราอะ ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรในชีวิตของเราอะนะคะ ทิ้งถ้าวันนี้เราตัดเขาได้ทิ้งเขาไปได้ค่ะ เราทำแค่ปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุด แล้วก็ให้มีความสุขเราไม่ต้องไปกังวลถึงอนาคต หรือวันนี้มีใครมาทำอะไรให้เราเสียใจหรือโมโหหรืออะไรก็ช่าง เราก็แค่ตัดมันไปณตอนนั้นน่ะ คุณเคยเป็นเหมือนพี่นิดไหมเคยเป็นมาก่อนเวลาเราโกรธโมโหใครเราจะ คิดแค้นค่ะ ไม่ให้อภัยเลยคือจะอยู่กับหัวใจเรานานมาก ในระยะเวลาที่ผ่านมา2 ปีก่อนนะที่แบบ แต่ว่าพี่นิดไม่ใช่เป็นคนแบบใจดำขนาดนั้นทุกคนนะคะในความดีพี่ก็มีนะคะ ความดีของตัวพี่เองก็มีนะคะ เป็นคนดีของคนสังคมของคนนึงค่ะ แต่ที่ก่อนเราไม่เคยออกมาที่จะมาแบ่งปันอย่างนี้พี่มีหน้าที่แค่ขายของออนไลน์แล้วก็เลี้ยงลูกไป ในเมื่อเราเรียนรู้แล้วอ่ะ มันเกิดผลลัพธ์พี่ก็เลยลองฝึกเขาบอกให้ขอบคุณ จากหัวใจ แล้วมันเกิดผลลัพธ์หลายอย่างค่ะ มันเหมือนร่างกายเราอ่ะ ไปดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ ขอบคุณอะไรไว้พี่นิดได้ทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการอ่ะ นี่แหละ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือนจิตนำกายหรือวาจาประกาศสิทธิ์เวลาเราพูดถึงอะไรบ่อยๆอ่ะ แล้วเราจินตนาการไปว่าเราได้ในสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันก็จะได้ทุกคน พอถึงเวลาไม่นานมันก็ได้อ่ะนะมันเป็นอย่างนี้ซะเองกฎแรงดูดนะคะ เรานึกว่า อีกไม่นานเหมือนบางเนี้ย มีคนนึง เขาไม่สบายใช่ไหม แล้วเขา ฝันไปแล้วเขาคิดไปแล้วว่า นี่นะเขาลุกขึ้นวิ่ง ร่างกายสุขภาพดีมาก แล้วอยู่ดีเขาก็หายแล้วเขาแข็งแรงแบบนั้นไปเลยเหมือนวันนี้คุณนึกถึง อยากจะได้โทรศัพท์ ผ่านไปเดือน2 เดือนอยู่ดีก็แฟนซื้อให้อะไรเงี้ยหรือเคยมีไหมหรือบางทีหลายปีผ่านมาคุณพูดถึงรถอ่ะ คุณอยากจะได้รถมากๆอยู่ดีเวลาผ่านไป คุณก็มีรถไปซื้อ มีเงินไปซื้อรถอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมนะคะ เหมือนกันค่ะเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดค่ะ เหมือนกันวันนี้คุณรู้หรือเปล่าอะไรที่มันถ่วงให้เราไม่ประสบความสำเร็จ นะคะ คือการ <coughs> ที่เราอ่ะ นึกคิด แต่เรื่องราวอดีตนะคะพี่นิดก็เป็นคนหนึ่งบางทีพูดแต่เรื่องราวอดีตทำไมเมื่อไหร่จะจบไปสักทีทั้งที่เราก็รู้เคล็ดลับแล้ว เราก็มีหน้าที่แค่ทำปัจจุบันอ่ะ ให้มันดีที่สุด แล้วก็หาทางทำปัจจุบันให้ดีเดี๋ยวอนาคตมันก็จะดีเองอ่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าวันนี้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันได้นะคะ แล้วก็จินตนาการอ่ะจินตนาการได้ตลอดค่ะ ขอบคุณในสิ่งที่เราต้องการได้ตลอดค่ะ มันจะทำให้เรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุขนะคะ ทุกคนให้รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมีความสุข บางทีอยู่กับปัจจุบัน แต่ทุกคนไม่ค่อยมีความสุขไงนะคะให้รู้สึกว่าเรามีความสุขเรามีเพียบพร้อมอ่ะ เราให้เราไม่ได้มีมาก แต่อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครค่ะนะมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วค่ะนะคะ หรือวันนี้มีใครเขาทำให้เรา เสียใจหรือโกรธหรือ โมโห เราก็แค่ให้อภัยเท่านั้นเอง ให้อภัยตัวเราเองแล้วก็ให้อภัยคนอื่นซะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอีกแค่นั้นเอง เราก็ทำใจให้สบายทำใจให้มีความสุขนะคะ แค่นั้นเอง ร้องเพลงฟังเพลงนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปค่ะนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ทำให้เรา ไปต่อและทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน อนาคตที่แสนดีมาแน่นอนค่ะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รักกันขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ เป็นแสนๆคนนะคะ ที่มาจากทุกที่ทุกทางนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ต่อไปนี้ขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ประเทศไทยมั่งคั่งร่ำรวยค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเจริญ สุขภาพดีค่ะ มีแฟนดีลูกดี มีมิตรดีนะคะ เจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะคะ ชีวิต happy นะคะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีจ้า